มาแล้วจ้า รถตู้เข้าใหม่เอาใจสายวิ่งทัวร์วิ่งดิวกับโรงแรม วิ่งรับส่งนักเรียนกับ TOYOTA COMMUTER เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา มาพร้อมกับเบาะ VIP ทุกที่นั่ง และที่สำคัญคันนี้จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ ออกง่ายทุกอาชีพ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีเจ้ารถตู้นะคะ เข้าใหม่เป็นรถยอดขายดีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ กับ TOYOTA COMMUTER เครื่อง สามพัน คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาปีใหม่ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับเบาะ VIP ทุกที่นั่ง แล้วก็มาพร้อมกับม่านทุกที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ปรุงแต่งมาให้นะคะ พร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงาน เดี๋ยวเรามาชมสภาพรอบคันกันก่อนเลยนะคะสำหรับสภาพภายนอกคันนี้นะคะ เป็นรถสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาสภาพสวยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าดูใส วิ้งมากๆไม่มีคราบเหลืองนะคะ เป็นหลอดไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะคะ สภาพสวยเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพตัวด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน ปรุงแต่งมาให้นะคะ ในส่วนของล้อของเราก็จะเป็นล้อแม็กใหม่นะคะ ยางใหม่เบิกมาให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ มาดูดอกยางหนาๆนะคะ เป็นยางขอบ สิบห้า สภาพสวยแน่นอนนะคะ นี่เลยปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่ล้อนะคะ สภาพด้านข้างของตัวรถนะคะไปให้ชมเลยว่าสภาพตัวรถนี่สวยนะคะ สามารถนะคะชมดูเม็ดอาร์คนะคะ นี่เลยนะคะที่ขอบตรงนี้นะคะ จะมีเม็ดอาร์คไปตลอดจนถึงด้านหลังเลย ให้เห็นว่ารถของเราสภาพสวยนะคะ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถของเราก็สภาพสวยนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ไฟเลี้ยวเออไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีกระจกไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานนะคะ ขับขี่ได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันนะคะ สภาพด้านหลังของเราก็สวยงามมากๆนะคะ ตรงพื้นต่างๆนะคะ มาดูตัวนงตัวตัวนงตัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดนะคะ ไม่เคยโดนหลังแน่นอนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานด้านหลังตรงนี้ก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ กระเป๋าเดินทางนะคะ ของผู้โดยสารได้เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกๆคันเราจะมีนี่เลยนะคะ ในส่วนของ ถังดับเพลิงนะคะ มีมาให้นะคะ แล้วก็มีค้อนนะคะ ทุบกระจกมาให้นะคะ ถึงสองตำแหน่งด้วยนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสภาพด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะ ให้เห็นว่าตัวรถของเรานะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้ว ด้านข้างของตัวรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ ทางออกฉุกเฉินมาให้ทุกตำแหน่งนะคะ เรียกได้ว่าความปลอดภัยของเรามีมาให้ครบนะคะ สภาพสวยแบบนี้นะคะ ต้องรีบจัดเดี๋ยวตามแป๊บมาชมสภาพภายในกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมสภาพภายในกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทมีมาให้ครบนะคะ ถึงสองดอกกันเลย แล้วก็มีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมสภาพนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ภายในสะอาดมากๆเลยนะคะ ใหม่กิ๊บมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สภาพสวยเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี นะคะ ออกเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ ดูแลรักษาง่าย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ของเราอยู่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานยังน้อยอยู่นะคะ ถ้าพูดถึงปีรถนะคะ ปี สองพันสิบแปด และเป็นรถตู้ด้วยนะคะ สภาพภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ พวงมาลัยก็จะมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าถือว่าความปลอดภัยมีมาให้ครบ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย อุปกรณ์ต่างๆ ก็ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เครื่องเล่นวิทยุฟังก์ชันต่างๆ ระบบแอร์นะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้แบบปกตินะคะ มีเก๊ะใส่ของนะคะ มาให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า ครบวงจรเลยนะคะ แล้วนี่เลยนะคะที่สำคัญเบาะตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นเบาะเสริมนะคะสำหรับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ง่ายนะคะ นี่เลยนะคะ มันจะมีตัวเก็บอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงมาแล้วก็พับเก็บได้ง่ายนะคะ หรือเราไม่ใช้นะคะ ก็สามารถเป็นเก๊ะใส่ของต่างๆ นี่เลยนะคะ วางแก้วน้ำด้านข้างสำหรับระหว่างคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าได้ด้วย แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนก็คือสะอาดสะอ้านนะคะ ไฟต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องปั๊บมาชมสภาพภายในกันเลยนะคะ เปิดประตูง่ายๆ เบาสบายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเพราะว่าเป็นประตูบานเลื่อนของเราใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ ภายในอย่างที่น้องปั๊บบอกนะคะ อะไรๆก็เป็น วี ไอ พี หมดนะคะ เบาะของเราก็เป็นเบาะหนัง วี ไอ พี นะคะ สิบที่นั่งนะคะ สภาพสวยนะคะ เบาะใหญ่กว้างขวางนั่งสบาย จะนั่งหรือนอนก็บอกได้เลยว่าสบายมากๆนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ มีเข็มขัดนิรภัยนะคะ หรือว่าเบลต์มาให้ทุกตำแหน่งความปลอดภัยมีให้ครบ ระหว่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เราก็ติดตั้งมาให้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ สะสมด้วยลายไม้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วย แล้วก็สามารถวางกระเป๋านะคะ คุณลูกค้าต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบ entertain นะคะ sing a song นะคะ สาย dance ก็สามารถนะคะ รับชมฟังเพลงแบบสบายชิลๆนะคะ หลับไปพร้อมกับ การเดินทางนะคะ ก็คือนั่งสบายนะคะ นี่เลย พร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ ลำโพงมีมาให้ครบนะคะคันนี้ก็จะมีด้วยกันสี่ตำแหน่งเลยนะคะแล้วก็มีค้อนนะคะอันเล็กๆนะคะเป็นค้อน นิรภัยนะคะก็ติดตั้งมาให้ครบถึงสองตำแหน่งนะคะอาจเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้น้องปั๊บพามารีวิวรถตู้นะคะสายทัวร์นะคะสายวิ่งโรงแรมหรือวิ่งรับส่งนักเรียนใครที่อยากจะได้รถสภาพสวยปีใหม่ๆเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคให้อีกครั้งนะคะคันนี้เป็นรถ TOYOTA COMMUTER เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบแปด เป็นเกียร์ธรรมดามาพร้อมเบาะหนัง วี ไอ พี สาม แถวพร้อมใช้งานนะคะคันนี้เปิดราคามาเบามากๆนะคะราคาอยู่เพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติก็สามารถออกรถได้ที่สำคัญเราสามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะหากใครสนใจคันนี้น้องปั๊บบอกเลยนะคะได้สภาพสวยไม่ต้องไปแต่งเบาะ วี ไอ พี แล้วเราจัดเต็มมาให้แล้วนะคะหากคุณลูกค้าคนใดสนใจอยู่ภาคไหนๆก็สามารถโอนจองล็อกรถมากับน้องแป๊บได้เลยนะคะจองวันนี้เพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะหากคุณลูกค้าคนใดสนใจรีบโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 อยากเป็นเจ้าข้าวเจ้าของอยากได้รถไปวิ่งงานรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย